ไปที่ไปก็เที่ยวกันไปที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผมนะครับหนุ่มอนุชานวลศรีนะครับกับรายการ Amazing ทั่วไทย by เค ที วี นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ณวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับผม วันนี้มีประเพณีอันดีงามนะครับของจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับก็คือประเพณีการตักบาตรข้าวต้มลูกโยนนะฮะมีความสำคัญมากของจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นประเพณีโบราณเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทางทีมงานของรายการ Amazing ทั่วไทย by เค ที วี นะครับก็จะมานำภาพสวยๆแล้วก็บรรยากาศของการตักบาตรข้าวต้มลูกโยนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศภายในลานวัดพระพุทธฉายเนี่ยจะมีการตักบาตรข้าวต้มลูกโยนยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปที่วัดพระพุทธฉายเลยครับผม
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะ จ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนไม่มีลงไม่มีเวิร์ไม่มีเตอร์ก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมที่ไหม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าก็รอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไป
ท่านเป็น ผู้
ชั้นใดของกันและกันซึ่งเป็นวันที่มีความสงบร่มเย็นของโลกทั้งสามจึงเรียกกันว่า
จะหาประเทศใดที่เสมอเหมือนในการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับของไทยไม่ได้ จบลงไประบำดาวดึงส์โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาไหลท่านนายกสมัยแก้วเกล็ดเกลี้ยง
ท่านผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีกับผมนายเฉลิมวงศ์ไพนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนจังหวัดสระบุรีประจำปี สองห้าห้าห้า ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดสระบุรี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนจังหวัดสระบุรีประจำปี สองห้าห้าห้า
ข้าวต้มลูกโยนท่านจะได้รับบุญได้รับกุศลได้รับความสุขโดยทั่วกัน บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลละเลิกแล้ว ผมขออนุญาตร่วมกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนท่านผู้มีเกียรติ ได้เปิดงานการจัดงานประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ของจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ติสรเนนะสามะ
นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ขึ้นไปไล่ลิงอะฮะ
บอกว่าลิงมันอยากเข้ากล้อง
ตรงที่เขา ตรงที่นายอยู่ใช่ไหมครับ นี้ผมอยู่ภายในงานนะครับประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนแล้วนะครับในมือนี่ก็จะเป็นข้าวต้มลูกโยนที่ พุทธศาสนิกชนหรือว่าพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีเนี่ยทำมาเพื่อที่จะโยนใส่บาตรใหญ่ๆนะครับที่จะด้านหลังของเราก็จะเป็นขบวนของบาตรแล้วก็เป็นลูกเทวดาแล้วก็นางฟ้าแล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูปที่จะทำให้เราใส่บาตรลงไปในนั้นเองนะฮะเพื่อเป็นขบวนที่สวยสดงดงามแล้วก็มีประเพณีอันเก่าแก่เขาบอกว่า ประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนเนี่ยจะจัดขึ้นในวันออกพรรษานะครับแล้วก็ตรงกับแรมหนึ่งข้ามเดือนสิบเอ็ดเป็นประจำทุกปีตามตำนานนะครับเขาบอกว่า เ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าทรงเสด็จขึ้นไปโปรด พุทธมารดานะครับผม บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็จะเสด็จกลับลงมาโลกมนุษย์นั่นเองนะครับ ในวันดังกล่าวพระพุทธเจ้า เปิดโลกทำให้โลกมนุษย์สวรรค์และนรกต่างเห็นกันและการประชาชนจำนวนมากจึงเฝ้ารอรับเสด็จนั่นก็เป็นที่มาของคร่าวๆนะครับของประวัติความเป็นมานะครับของข้าวต้มลูกโยนด้านหลังก็จะเห็นเสียงก้องแก๊งก้องแก๊งนะก็เป็นประชาชนเริ่มเริ่มโยนใส่ข้างหลังกันแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน วันนี้ผมมีพิธีกรรับเชิญนะครับคือน้องแป้งนั่นเองนะครับวันนี้สาวสวยข้างๆผมนี่ มาดำเนินรายการด้วยแนะนำแนะนำตัวท่านผู้ชมนิดนึง
นะคะตอนนี้ก็ยินดีมากค่ะที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการ Amazing ของคุณพี่หนุ่มนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศงานข้าวต้มลูกโยนเนี่ยเป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคักมากเลยนะคะ ค่ะ
เป็นยังไงรู้สึกเป็นยังไงบ้างตั้งแต่พิธีเปิดแล้วก็มีการแสดงของ น้องๆนักเรียนแล้วก็มีพิธีเดินลงมาจากข้างบนเลยเห็นไหมน้องแป้งรู้สึกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกว่าการประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีที่เก่าแก่แล้วก็หาดูได้ยากสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะรู้จักกันน้อยมากนะคะก็ถือว่าเป็นการดีนะคะที่มีประเพณีอย่างนี้นะคะ ให้เราเห็นได้ในทุกๆปีค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวจากนี้นะครับผมกับน้องแป้งจะเข้าไปดูบรรยากาศการ โยนข้าวต้มลูกโยนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศในวัดพระพุทธฉายกันว่ามีรอยจารึกอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างเนาะน้องแป้งเนาะ
ใช่
เดี๋ยวท่านผู้ชมตามเราสองคนไปเลยครับ
ไม่ได้ชมเลย ลงไหม
ดู
เป็นต้นมาวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งตามพระพุทธประวัติเมื่อพรรษาที่เจ็ดนะครับหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว